โบะ โบะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
โอ้ผมมาแล้ว
พี่นัดมายัง
มากันลูกแม่ครับผม สวัสดีครับพี่แต้ว
ลูกแม่ อะไรอะลูกแม่ลูกแม่
พี่แต้วเขามีลูกแล้วไงไม่รู้เหรอพี่แต้วเขามีลูกแล้ว
แต้วมีลูกแล้วเหรอ
ใช่ ไม่รู้เหรอ
พี่นัทมีลูกแล้วเหรอ
พี่แต้วไม่ใช่ผม
พี่นัทมีลูกแล้วเหรอ
บอกว่าพี่แต้วไม่ใช่ผมเฮ้ยแล้วทำไมไม่โดดกันอ่ะ
พี่นัทตั้งครรภ์เหรอ
ทำไมไม่โดดกันน่ะ ตามผมมาทำไมเนี่ย
<laughs>
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
สวัสดีครับพี่โป พี่โปเพิ่งมาเหรอไปแล้วพี่เรือไปแล้วเหรอไปไหนพี่เรือ มีสองตัวตรงเนี้ย
ได้ปืนแล้ว
เจอปืนแล้ว ในสองตัวยังไงเจอแล้วหนึ่ง โอ้ยยิงไม่โดนด้วยเจอแล้วหนึ่งแต่ยิงไม่โดน โอ้ยบินเร็วมากเลยบินไปไหนละ
ไปที่คลังแสง
โอ้ยมันบินเร็วมากเลยมันบินไปวงฟ้าแล้วเหรอ
ขอของหน่อย
มันบินไปไหนแล้วอ่ะ มันบินไปวงฟ้าเหรอ เฮ้ยทุกคนบินแล้วหายไปเลยอ่ะ วงฟ้าเหรอ หายไปเลย ไม่เจอด้วย สวัสดีครับพี่นาวพี่นาวเล่นไหม มันวิ่งไปไหนอ่ะ วิ่งไปไหนจ๊ะ วิ่งไปไหนจ๊ะ เก็บของวงฟ้าก่อนนะทุกคน สวัสดีครับทุกคนเล่นด้วยกันได้นะทุกคนใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครเล่นด้วยบอกได้นะ UID อยู่ข้างบนเลยเห็นไหม UID อยู่ตรงเล่นด้วยกันน่ะกดตรงเล่นด้วยกันก็จะเห็น UID นะ แอดมาได้เลยเดี๋ยวไปรับนะอุ้ยไม่ใช่ VSS นึกว่า VSS สวัสดีครับทุกคน เฮ้ย ปืนสาม ไป ปืนสามดีกว่า
ขอของหน่อย
สวัสดีครับทุกคน ผมเล่นในคอมง่ายจัด ง่ายจัดเหรอผมว่ายากมากนะ ผมว่ายากมากเลยนะ เล่นในคอมหาห้องยาก เล่นแรงไม่ได้ อะไรอีกอะหาห้องยากเล่นเฮ้ย ทำไมพี่ล่วงอะ พี่โดนอะไรอะ พี่โดนหยังอะ ทำไมถึงล่วง ทำไมถึงล่วงได้อ้าวมีคนชุบแล้วเหรอ ไป คนจะหมดละ คนจะหมดละ สวัสดีครับพี่กาโตะกาโตะสวัสดีครับ พี่แตงตายตรงไหนอะ ไม่บอกด้วยว่าตายตรงไหนไม่บอกด้วย
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างหน้ามีคนไหมพี่ ยังไม่ได้ยิงใครเลยขอไปยิงคนหน่อย ข้างหน้าก็ไม่มีคนเลย คนโอ้ยมีหนึ่งตัว
ล้างจานอย่างเร็วเพื่อมาดู 555
ล้างจานอย่างเร็วใช่ไหมมีคนพี่มีคนข้างบนข้างบน ข้างบนเขาข้างบนเขามันยิงกับใครอยู่ไม่รู้ไป ไหนวะ เฮ้ยข้างล่างเหรอข้างล่างมันขับรถพี่ มันขับรถอ่ะ นึกว่าอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างอะฮะ ไปไหนแล้วขับไปหาพี่หรือเปล่า หายไปเลยไม่รู้หายไปไหนเนี่ย สงสัยไปแล้ว ไม่เจออะ ไม่เจอละ เฮ้ยพี่ก็โดนแล้วพี่ก็โดนแล้ว
Wow!
มีคนเรียก airdrop ด้วยนะอุ้ย พี่แตงร่วงอีกแล้ว แตงร่วงเป็นม่วงลูกมะม่วงอีกแล้ว พี่โอกิรินเล่นไหม มีคนเรียก airdrop
Wipeout.
ลูกซองสามว่ะ พี่แตงร่วงเป็นลูกมะม่วงไปอีกแล้ว เล่นด้วยคนครับมาเลย
เล่นด้วยคนครับ
มาเลยมาพี่ โมลีนเหรอพี่โมลีนเฮ้ยพี่เขาโดนยิงหรือเปล่า ข้างหลังเหรอ ตายไหมพี่ตายแล้วเหรอ มันไปไหนแล้วพี่ ไหนวะมันอยู่ไหนอะ คนเหรอคนจริงด้วย สองคนพี่ สองคนหลังต้นไม้ตัวหนึ่ง เฮ้ยเข้าหัวไม่แตกพี่เข้าหัวไม่แตก
Team Wipeout.
เข้าหัวไปได้ไม่แตก เอาพี่แตง
โมเบิลมาบอกเพราะเรียกผิดผิด
โมเบิลอ๋อโมเบิล ชื่อโมดเบิล นึกว่าโมดลีนโมลีนนึกว่าโมลีน โมเบิลอ๋อโมเบิลโอเคโอเคโอเคโมเบิล เหลือกี่ตัวเนี่ยเหลือ3ตัว ใคร ใครยิง ใครยิง
ไปตรงนั้น
ใครยิง ดาวดาวดาว
Quadra kill.
เอ้า แตงตายตรงไหนอีกเนี่ยเมื่อกี้ชุบแล้วไม่ใช่หรอ ตายตรงไหนอีกอะ อุ้ย อุ้ย
ไปตรงนั้น
ไม่ทันวะพี่
คนเดินค่า
คนเดิมคนเดิมค่ะ คนเดิมสามรอบแล้ว
อุ้ยพี่เขาโดนเยอะจังอะ อุ้ยทำไมพี่เขาโดนเยอะจังพี่โดนหลายทางเหรอหรือว่าอะไรอะ อุ้ยเข้าหัวไม่แตกไม่ย้อย
คนเดิมฆ่าสามรอบละ
คนเดิมฆ่า3รอบละ เดี๋ยวผมไปชุบก่อนดีกว่าถ้างั้นอะ ชุบไม่ได้แล้วนี่ เนี่ยแล้วพี่เขาโดนใครยิงอ่ะ
ไม่เอาครับ
พี่เขาโดนใครยิงอ่ะ เข้าหัวไปแล้วพี่ กูเขาว่าพี่เขา
เฮ้ยคนนั้นแหละพี่คนนั้นแหละ
ก็ว่าเขาโดนใครยิง ไหนอีกตัวไปไหนแล้ว เดี๋ยวผมไปชุบก่อนแล้วกันถ้างั้นอ่ะ
คนนั้นแหละฆ่าหนู
โอ้ยไม่ทันหนูพี่ชุบไม่ทันแล้ว
ไม่เอาครับ
ไม่ทันแล้ว ทันละ ตัวนี้ตายยังวะ เป็นหลัง
ไม่ต้องชุบก็ได้
เรียบร้อย เพื่อนล่วงไปลูกมะม่วงไปแล้ว โอ้โหดูมันยิงดิ
พี่เขียวอกหักโดนฆ่าไป3 รอบ
มันไม่มีไอวอลแล้วเหรอ
อกหักละพี่โอกุริแถมเจ็บที่หัวใจ
มันวางกับระเบิดด้วย เฮ้ยไม่ตายอะ ยาหมดแล้วด้วย
ทำใจเถอะ
ยาหมดแล้วด้วย
เล่นอย่างพลิ้วอ่ะ
มันจะบีบให้ผมไปเหยียบกับระเบิด กระตุกกระตุกกระตุก
ไปให้เขามีคนใหม่ที่ดีกว่าเรา
เฮ้ยกระตุกอะ สวัสดีครับพี่แมวเป้า
เจ็บที่หัวใจ